สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันเอสโคลาวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบเจ็ด ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับผมวันนี้เป็นเกมในสัปดาห์ที่ สาม นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีนี้นะฮะสำหรับวอลเลย์บอลลีกสูงสุดในฤดูกาลนี้นะครับ แข่งขันที่เดอะมอลล์บางกะปิเช่นเดิมนะครับผม คู่เปิดสนามในวันนี้นะฮะ เกมคู่บิ๊กแมตช์นะครับไดมอนด์ ฟู้ด ไฟเชฟ สปอร์ตคลับนะครับ เจอกับขอนแก่นสตาร์ วีซี นะครับผม ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วครับ ตอนแรกเสิร์ฟโดยขอนแก่นนะครับ ภัทรทิพย์ครับ อืมเสิร์ฟผิดก่อนเลยครับผม
ก็เป็น free point ไปครับแต้มแรกเป็นทางไดมอนด์ฟู้ดที่ได้คะแนนไปก่อนครับจากการเสิร์ฟติดตะข่ายครับของทางพัฒนาทิพย์ครับ
เสิร์ฟครับณัฐนิชา จีมาพัทยาเหมือนเดิมนะครับ ภัทรทิพย์ให้สั้นมาบ้างอดมพรตีแต่ว่าเบาไปหน่อยครับ โอกาสบุกของไดมอนด์ฟู้ดเคาะมาเอ็มออนรองทัน พัทลีครับตั้งมาเอ็มออนประคองข้ามมาก่อนครับ ณัฐนิชาเลือกมาที่โทเม่ตบลูกนี้จิรพรยังเหนียวแล้วคัทลีตั้งมาบุกไม่ได้ครับโอ้ไม่ข้ามเลยครับโอ้
เป็น dream start ของทาง Diamond Food เลยนะครับ เปิดตัววันนี้ได้ดีครับออกนำไปก่อนถึง สี่ศูนย์ ขอนแก่นสตาร์นี่ยังตั้งเกมไม่ได้เลยนะครับจนถึงตอนนี้นะครับ
ครับ สิบต่อหก ศิภพรครับโดดเสิร์ฟมาภัทรทิพย์ให้โอ้โหพัทยานั่นคือเขาทำสวยครับ
โอ้สอดขึ้นมาครับลูกนี้แล้วก็บล็อกหลงหมดเลยครับตบไปตรงพื้นที่ว่างแล้วนะครับทางพัทยาจวงจันทร์ครับ มาปิดไม่ทันนะครับ บล็อกของทางไดมอนด์ฟู้ดครับ
ครับ
ไดมอนด์ฟู้ดไม่มีไม่ค่อยมีคะแนนเป็นชุดแล้วนะครับ
ไทยรัฐเสิร์ฟมาโอ้บอลจะแย่งก็หน่อยอ่าแต่ลูกนี้สวยครับณัฐนิชาบอลสองครับ
เวลาเห็นมือเซตทำคะแนนจากจังหวะสองได้นี่ เป็นอะไรที่ต้องชมเชยจริงๆนะครับจากเซนส์จากความสามารถเฉพาะตัวของนักกีฬานะครับ
แปดต่อสิบสองครับภัทรทิพย์เสิร์ฟมา บอลแรกดีครับแล้วโทเม่ขึ้นตบ วันนี้มาดีครับ
คือ
วัน
คือหลังผ่านช่วง Technical Time Out ไปนะครับทางขอนแก่น เริ่มทำได้ดีขึ้นก็จริงนะครับแต่ปัญหาของพวกเขาตอนนี้คือยังไม่สามารถที่จะหยุดเกมรุกของทางไดมอนด์ฟู้ดได้นะครับทำให้แต้มนี่ก็ยังทำได้เพียงแค่ตามอยู่ห่างๆนะครับ
ธนชา บอลแรกดีครับภัทรทิพย์ให้ไหลมาที่หทัยรัตน์ยังอยู่นะครับ อันนี้ภัทรทิพย์เปลี่ยนมาหัวเสาคัทลีตบลูกนี้ ได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ โอ้ผู้ตัดสินไม่ให้ครับแต่
ไม่เห็น <laughs> ไม่ได้ครับ ครับผม
แหมสัญญาณกริ่งมาอย่างนี้นี่อาจจะขอดูหรือเปล่าครับ
ครับขอดูครับ block touch นะฮะ
อ๋อดูเป็น block touch นะครับ <laughs> โอ้ยโดนนะครับ อืมมีกระดิกครับ
บอลแรกดีครับพัทยาแล้วพัทราทิพย์มาเองบ้างครับ
แก้ไขสถานการณ์ได้ดีครับลูกนี้ทาง หทัยรัตน์ครับ เนี่ยครับหลอกเล่นจังหวะสองเลยครับมือเดียวครับโอ้ทาง ลิเบโร่แล้วก็ทางธนชาของทางไดมอนด์ฟู้ดนี่มาลองไม่ทันครับ
เปิดมาครับ เปลี่ยนสำรองลงมานะ ที่ตกไปแล้ว ออกเหยียบตามทันครับนริศรา สุรพรประคองข้ามมาก่อนพัทราทิพย์ยกมาเอ็มออนตีทัชบล็อก บุรพาครับ ให้มาตรงนี้แล้วก็เรียบร้อยเลยครับ
โอ้ปิดเซตลงไปครับโดยทางกาญจนาครับ ไม่มีปัญหาครับเซตแรกไดมอนด์ฟู้ดนี่ออกสตาร์ทได้ เยี่ยมยอดเหลือเกินครับ
เสิร์ฟนะครับโทเม่หนึ่งเข้า บอลชิดไปนิดนึงแต่พัทยาเข้ามาตีแล้วยังเหนียวครับโทเม่ตั้งกลับมาเรียนฟรีบอลข้ามมาก่อน ภัทรทิพย์เน้นๆแล้วครับแม่แต่ไปกักกันเองครับไม่รู้กันนัทนิชาตั้งมาธนชาตบแต่เหนียวครับพัทลีภัทรทิพย์ให้เอ็มออนตบ ติดบล็อกแต่ยังเป็นบล็อกเอาครับ อาไทยรัฐครับเสิร์ฟ บอลแรกอู้ชิดไปหน่อยครับแต่ยังแก้กลับมาให้กับธนธนชาตีได้ครับภัทรทิพย์ให้คัทลี ลูกนี้ตีลึกมาแล้ว น่าจะออกนะฮะออกครับ
ขอนแก่น อ้าวมีขอดูครับผู้เล่นขอนแก่นเหมือนจะมั่นใจนะครับ <laughs> เพราะว่า ลูกนี้พอตีแล้วนี่วิ่งเข้าไปดีใจครับโอ้ดูเป็นบล็อกนะครับ
ที่แล้วนี้ขอดูได้แต้มไปแล้วนะครับ
โอ้โห มันรอดไปได้ยังไงครับเนี่ยตรงนั้นเนี่ย แม่
นะครับ พัทยาพวงจันทร์ ณัฐนิชาอุ้ยให้สั้นมาลูกนี้เรียบร้อยครับปีอัน
นานๆมาทีครับบอลเร็วของทาง ไดมอนด์ฟู้ดครับแต่ว่าเท่าที่เห็นนี่ ค่อนข้างที่จะชัวร์ครับโดยเฉพาะการเล่นของเรียนครับ
บอล ขึ้นสั้นตรงนี้สวยครับ
โอ้วันนี้ตัวที่เคยไปเล่นวีลีกญี่ปุ่นนี้เกลื่อนกลาดเลยนะครับในสนาม
ครับ บอลแรกดีครับมาที่สศิภาพร
โอ้โห
ลูกนี้คมมากครับ
หนักจริงๆครับสศิภาพรครับจังหวะมันเป๊ะมากเลยครับแล้วก็เทคนี่ สะบัดเต็มข้อมือเลยครับเนี่ยครับโอ้โห ทางกันนิกานี่พยายามทางกันนิกาพยายามจะพุ่งไปเซฟแล้วนะครับแต่ว่า ทำได้เพียงแค่มองตามครับ
เสิร์ฟนะครับคัทลี บอลแรกดีครับแล้วบุรพาให้โทเม่ตบมากนิกาเก็บได้ครับภัทรทิพย์ให้สามเมตรของคัทลีบอลยังอยู่นะครับ โทเม่วางยอดมาแต่ยังเกี่ยวติด แล้วพัทยาฟรีบอลครับแล้วโอกาสไดมอนด์ฟูดกุลภาไหลมาที่แก้วกัลยาครับโอ้โหฝังได้ครับ
เฉียบขาดมากครับลูกนี้ บอลไหลหลังของทางแก้วกัลยาครับนี่ก็เป็นอีก option ที่สร้างปัญหาให้กับ ทางด้านของขอนแก่นครับโอ้ลูกนี้ทางกนิกาเอาไม่อยู่ครับ หนีบล็อกมาแล้วก็ ตกตรงนั้นพอดีครับ
ลงไปเสิร์ฟครับพัทยา แรกดีครับกาญจนาสุรภาให้สสิภาพรโอ้ยังเหนียวครับกนิกา แล้วต้องฟรีบอลครับโอกาสของไดมอนด์ฟู้ดครับกุลภาเลือกมาเรียนครับเรียบร้อยครับแต้มนี้
โอ้ปิดเลยบอลเร็วครับของทางด้านรีอันครับไดมอนด์ฟู้ดครับ ได้เซตที่สองไปครับ ด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบแปดครับทำให้พวกเขาออกนำไปแล้วนะครับตอนนี้สองต่อศูนย์เซตครับสำหรับทางด้านของไดมอนด์ฟู้ดครับ
บอลแรกดีครับภัทรทิพย์ให้มาสุรสวดีโอ้ยไหลสวยมากครับ โอ้ ปีนี้เปลี่ยนตำแหน่งนะครับไปเล่นบอลสั้นครับ
ลูกนี้บอลแรกดีครับแล้วก็ บล็อกหลงด้วยครับตบ ลงๆกับพื้นแบบนั้นนี่รอดยากครับทางไดมอนด์ฟู้ดครับ
บอลแรกห่างครับ ผมอ่อนตบมาเก็บได้ครับโทมี่ณัฐนิชายกเอ้าล้นมาโอ้แต่ว่าแก้ดีมากครับ ศศิภาพร
ดูเหมือนว่าจะเป็นใจให้กับทาง ไดมอนด์ฟู้ด ไฟเชฟไปซะทุกอย่างแล้วครับตอนนี้ครับ ในจังหวะต่างๆครับอย่างลูกนี้นี่เซตมาก็จะล้นอยู่แล้วครับโอ้ยัง แหมยื่นมือไปดันลูกแล้วก็ไปฉลับบล็อกออกได้คะแนนอีกครับทางสศิภาพรครับ
ครับ บอลแรกห่างครับ ณัฐนิชาตั้งมาศศิภาพรตบ ตัดบล็อกโอกาสของขอนแก่นในสวนมาแล้วอนุพร โอ้โหยังอยู่นะครับ แหมไดมอนด์ฟูดเหนียวเหลือเกินพัทลี สวนกลับไปอ่ะไม่ถนัดเท่าไหร่ครับโอกาสของไดมอนด์ฟูดมาที่ศศิภาพร โอ้โห
โอ้โห
ทัชนะครับได้ด้วยครับแต้มนี้
โอ้โหขอนแก่นนี่คงจะเงยหน้าขึ้นไปมองด้านบนนะวันนี้เทพีแห่งโชคไม่เข้าข้างพวกเขาเลยจริงๆครับ แต้มโอ้โหลูกนี้นี่ แหมก้ำกึ่งเหมือนกันนะความจริงขอดูได้ไหมครับเนี่ย
ขอได้ครับ <laughs> ทำให้ดูน่าจะน่าจะโดนจริงนะฮะ บอลเสิร์ฟของพัทยาครับสิบเอ็ดต่อสิบแปด ของเสิร์ฟดีด้วยครับแต่ว่าบอลสั้นลูกนี้ครับ ทำให้ดี จริงๆครับ
เขาดาวรอเก็บชัยชนะนัดที่สองแล้วนะครับสำหรับทางด้านของ ไดมอนด์ฟู้ดครับ โหเห็นเล่นวันนี้นี่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเกมที่เจอกับสุพรีมนี่จะ แพ้ค่อนข้างที่จะขาดลอยถึงสามเซตรวดนะครับ
สั้นมาครับ เห็นที่ต้องชมจริงๆครับ สุรัสวดีนี่ เปลี่ยนตำแหน่งมาอยู่บอลสั้นนี่ ดีมากครับ
ส่วนขอนแก่นนี่วันนี้พวกเขาได้เจอกับคู่แข่งที่เป็นทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์นะครับแล้วก็ ดูแล้วยังมีปัญหาในการเจอกับทีมใหญ่แน่นอนนะครับสำหรับทางด้านของขอนแก่นในฤดูกาลนี้ครับเพราะว่าสองเกมแรกที่ชนะมานี่ก็คู่แข่งดูอาจจะไม่ค่อยหนักหนาสาหัสเท่าไหร่นะครับ
ผมเปลี่ยนสุภตาลงมานะครับอนุชาครับโอ้ยได้ด้วยครับรอบนี้
ลูกเคาะลูกแก้ลูกอะไรนี่ไดมอนด์ฟู้ดเปลี่ยนเป็นแต้มได้เยอะมากเลยครับวันนี้ ลูกนี้นี่ก็ฝ่าบล็อกลงไปแล้วก็ฝ่าตัวป้องกันตัวสุดท้ายอย่างทางพัทยาลงไปอีกครับ
อนุชาครับเสิร์ฟมา พิธนันให้เหมือนจะไม่รู้กันครับ ริศราให้สุสิภาพรตบลูกนี้แล้วโดนจับฟาวล์ตะข่ายด้วยครับ
แล้ว โอ้โหทั้งลงทั้งฟาวตะข่ายเลยใช่ไหม
ครับผม
จบครับผมโอ้เกมคู่แรกครับของวันนี้ครับไดมอนด์ฟู้ดก็เป็นฝ่ายเอาชนะขอนแก่นไปสามต่อศูนย์เซตครับยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อสิบแปดแล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบสองนะครับเป็นเกมคู่แรกของนัดที่สาม ในวันอังคารนี้ครับ
วันนี้ผมเชษฐ์ยอดนี้แล้วก็คุณธีรวัฒน์ การวารีทิพย์นะครับลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ